Dropping bars, I drop the hype. I'm feeling superhuman when the beat's a rocket. Might jump on top it with my pocket.
สวัสดีครับวันนี้ผมรายการ Caliber TV วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft minigame Bedwar นะฮะดูข้างบนน่าจะรู้ เดี๋ยวนะ ปรับให้มันปกติก่อน ก็ตอนนี้เราอยู่กับเพื่อนนะผมอยู่กับเพื่อนคนหนึ่งนะ ไปกัน ประตูนี้เอ้ยไม่เอา นี่42ตอนนี้มากันไม่รู้กี่คนนะจำไม่ได้แต่คือมีเด็กรายการ The Red TV มาให้ด้วย
โอ้มันมีคนตั้งเยอะเหลือข้างล่างตั้งเยอะกลัวอะไรไอ้ด่าเรา ไอ้น้องไอ้โหลดแล้ว
เย่ skin ผมโหลดแล้วนะฮะ skin เพื่อนไม่ใช่ skin ผม หาห้อง
รอผู้โชว์ก่อนรอผู้โชว์
เดี๋ยวผมกำลังรอเพื่อนนะฮะ เขาชื่อว่าโชกุน ส่วนคนนี้นะฮะคนนี้แพนด้าเนี่ยแพนด้าเจ้าของรายการ The Red TV ส่วน นี่ส่วนลิน012เป็นผู้ช่วยรายการ The Red TV แล้วไอโชกุนอยู่ไหนวะนี่ไงใช่ปะ LTM เนี่ย LTM เป็นเพื่อนของรายการ The Red TV นะแต่ไม่ได้ร่วมรายการนะ
ไอ้เด็กมันชื่อว่า แบ็คดากอนแบ็คดากอนนี่แบ็คดากอน
ไหนวะ ไหน
ไอ้ตัวเรื่องมึงร้อง
อ๋อนี่เนี่ย
ตัวนี้แหละไอ้ตัวนี้แหละ
แม่งเอ๋อ
ไอ้มึงตายว่าแรกเหรอมามันเด็กใหม่แล้วมึงเด็กใหม่โดนนะเว้ย
เฮ้ยไอเพชรแม่งเอ๋อวะมึงดูดีๆเพชรแม่งเหมือน
มึงเด็กใหม่เหรอมึงโดนนะว่ามึงเด็กใหม่ใช่ป่ะ
เอ๋อไอสัตว์เด็กเอ๋อ เฮ้ยปะ อย่ามัวลีรอ
โอด่าน TILZ
ไหนวะ โอเค
นี่กู
อุทยาน ทีมเดียวกันหมดเลยนะครับ6คน
เขียว
เขียวนะครับ ตามจริงแล้วเนี่ยผม I don't like green นะผมไม่ชอบสีเขียว ผม I like black ชอบสีดำมากกว่า
เอาละแบ็คดากอน
เอา Black Dragon ไม่เข้าอ่ะ เอาเฮ้ย เอา Black Dragon อ่ะ
แต่ว่าเกมมันยังไม่เริ่มเลยประตูห้า
เอาคุณโชว์เลือกทีมสิ
ประตูห้า ดา I L โน่ โน่ จี
คือตอนนี้คุณโชกุนเขาคุยกับคุณน้ำเพชรอยู่นะซึ่งเราไม่รู้ว่าเขาคุยอะไรกันเพราะเราไม่ได้ยิน
แต่ผมรู้แต่กูรู้
แล้วก็ เอ้าเพชรอยู่บ้านมึงเหรอบูม
ไม่ใช่โชว์อยู่บ้าน
เอ้าแล้วโชว์มาคุยกับเพชรยังไงวะ เอ้าแล้วทำไมไม่ให้เพชรเข้าท็อกเราวะ
ไอ้อย่าลืมนี่ไอ้เพชรมันห้ามเข้าท็อปเกินสองคน
อ๋อเดี๋ยวแหลก
เฮ้ยโชว์อันนี้เลือกทีมเห็นคนอื่นเขาไปน้ำเงินกันหมดแล้ว
อ้าวน้ำเงินเหรอ
ไม่เขียวกูให้เขียว กูหมายถึงคนอื่นเขาไปน้ำเงินแล้ว
อันนี้น้ำเพชรเนี่ยเพชรเนี่ยไอเพชรเนี่ยไหนวะ
เขียว
เนี่ยน้ำเพชรเนี่ยใช่ปะมึงใช่ปะเพชร
นี่ว่ามีเพชรป่ะ
เออเนี่ย แต่น้ำเพชร
เออในเพชรมา
แต่เขาว่าน้ำเพชรมันเขียนอย่างนี้เหรอวะ
เออมีเพชรไงเอาไปให้เขียน
เออแต่ถ้า เพชรมันบอกแล้วเราว่ามันจะเปลี่ยนตัวละครมันบอกกูเมื่อเช้านี้ ก็พวกเราเป็นแก๊งเดียวกันนะฮะอยู่โรงเรียนเดียวกัน เรียนห้องเดียวกันเข้าแถวก็เข้าแถวเรียงแม่งอยู่ใกล้กันเลยเข้าแถว นั่งผมยัง
ขอบคุณสไปเดอร์แมนขอบคุณที่สุด
นั่งผมไม่ได้นั่งใกล้มันนะ ผมนั่งแถวหน้าพวกมันนั่งแถวกลาง นั่งข้างคุณซอ ซึ่งเขาได้ปรากฏในคลิปยันเดเละนะฮะ ถ้าใครอยากรู้ก็ลองไปดูได้นะครับ
เขาอยู่จุดสูงของโลก
กูอยากเล่นโปรอ่ะ ทุกทีพูดเล่นนะครับพูดเล่นอย่าซีเรียส ซีเรียส
ไม่ก็คนต้องว้าก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สาย
เสียงไอโชว์มันแปลกๆอ่ะคือตอนนี้โชว์เขาไม่ได้อยู่ใน talk กับเรานะ แต่โชว์เขาคุยผ่าน
ก็เสียงโชว์เขาเข้าไมค์เขาเนี่ย
talk บูม ใช่ครับเสียงโชว์มาจากไมค์ของบูมอะ
ดูก็มันพูดดังขนาดนั้น
ช้าวาว
และโปรโมท
เฮ้ยไม่ต้องพูดถึงเซิร์ฟหรอก พูดถึง minigame พอ
ไม่ใช่หมายถึงโปรโมทด่าให้แม่งเข้ากันมาหน่อย
อ๋อ เฮ้ยชื่อด่านอะไรวะกูลืมละ
ข้างขวาครับ
อ๋อไอ้สัส อ๋อ P I
พูดเร็ว
P I L Z หน่อยครับ
พิมพ์มาแล้ว
เข้าด่าน P I Z หน่อยครับ ไอสัตว์ครับกูเขียนผิด เอ้ากูไปจะกดไม้โทรไปกด
ไม่โทร
เอ้ย
ไม่โทร
จะกดไม้หันไปกดไม้โทร ไม่ใช่แล้วครับมันอยู่ใกล้กัน เย่มีคนเข้ามาแล้วนุก
เนี่ยเป็นไงล่ะการโปรโมทเป็นการเยี่ยมเขากำลัง
เกพ่อง
ต้องหัวตัว ฟ้าพ่อ
เกพ่อง
ด้วยล่ะ ด้วยล่ะด้วยล่ะ
<laughs>
คือเราไปตักบอกว่าเต่ามาบ้านมาบ้านเฮ้ย
บูมบูมปิดไมค์แป๊บนึง โอ้ยอย่าให้เสียงของพวกมันเข้ามาสิ
โอ้คือเขาก็พูดไม่ได้เหมือนกันแหละ คือสู้แล้วมันเราจะ
แลกพ่อไงเขียนอย่างนั้นรอเรือไม่ใช่เหรอครับเราต้องอนุรักษ์ภาษาไทยหน่อย
นี่เป็นไงโปรโมทเป็นการเยี่ยมที่สุด
แป๊บนึงแป๊บนึงคุณบูม คุณผมว่าคุณกายนี่น่าจะเป็นเกย์นะฮะ เนี่ย The Rest ที่เจ้าของรายการ
โน่
The Rest TV นี่เขาน่าจะเป็นเกย์นะฮะ เดี๋ยวคุณดู
เล่นทีวีอ่ะ
เขาเขียนว่าเราเกย์ด้วย
ทีวี โอ้
เฮ้ยเดี๋ยวจะไปแฉทางห้องรู้เลยเว้ย
อ๋อ คือ ที่เขาบอกกูเด้งครับกูเด้งไม่ได้แบบว่าเรา
แป๊บนะ อะไรวะ
ตอนที่ไปแล้วเทคอะไรที่ไปเนี่ย
โอ้ยสัตว์อัดคลิปเกมอยู่แม่งพูดนอกเรื่องแม่งพูดแบบบัดดี้ไฟพูดไปเฮียอะไรก็ไม่รู้
เอ้ยเนาะอยากให้มึงนอกเรื่องการที่เดียวนะ
โอ้คนอย่างกูไม่เล่าหรอก Fairy Tail
เออมาพอกูจะเล่นเกม
กรงเล็บมังกรเพลิง
นั่นแหละครับเขาเรียกว่าหมด
เอ้ามันเป็นชื่อท่าเว้ย อ่ะขอโทษขออภัยนะครับ
ไม่ทำอะไรหน้าเราวะ ในการคุณเล็กเขาหลุดเล็กเขาหลุด
เฮ้ยเดี๋ยว ใครไอ้กายหลุดเหรอ
ไม่หวังกันแต่ละที่บล็อก
เอาไอ้กายหลุดเหรอ อ้าวบูมไอ้กายหลุดเหรอวะ
ไอ้กายไม่ไอ้กายหลุด
อ้าว ก็ตอนนี้คุณกายไม่มีส่วนร่วมแล้วนะฮะ
เอาอย่าง
ไปก็กลาง เฮ้ยขอ lucky block เลยดิ
ไม่ เขาถูก
ไอ ขอสาธุขอให้เปิดได้ TNT
ตัดทุกกูของคนหัวเลยตอนนี้
มีคนได้ TNT ว่ะ ไอ้เชี่ยเก็บไม่ได้
โอ้โห
เฮ้ยกูได้ lucky block มาแล้ว
พวกมึงอย่าหวังแต่ละที่บอกมึงอะไรกันมั้ง
ได้บล็อกมา
มันก็มาแลกสิ
เฮ้ยจริงๆว่ะได้ lucky block ได้บล็อกมา ไอ้เชี่ยใครโดเหล็กไอ้สัตว์เนี่ยวีแซมอะไรเนี่ยมึงโดเหล็กกูสัตว์ เอ้าไอ้โชว์มึงโดเหล็กกู เฮ้ยมึงไปไกลๆดิ
มึงอย่าที่กูเฮ้ยทุกคนช่วยออกจากเกาะกลางหน่อยคนที่
ไป โชว์นี่ฮะกำแพง <laughs> ขัง
เฮ้ยกูช่วยกูออกจากเกาะกลางหน่อยเกาะกลางให้กูขึ้นไปนอน โอ้โหแล้วกูมาโดยไม่มีวอลนะ เอาวันเนี้ย
กูปิดทาง
ไอ้เพชรจะแย่งดิ ไอ้แย่งเฉยเลย
เอามาเดี๋ยวกูขุดให้
ไม่จะทำของเลย โอ้มึงตอบกันอย่างนี้มึงเห็นประตูมันว่า
เย่ได้ดาบมาแล้วโดคนมา
ขอพิม
เป็นไงกูเก่งป่ะโดคน
ขอพิม เนี่ยตอบอย่างนี้มึงเห็นประตูว่าโอ้โหมึงช่วยกูหน่อย
เฮ้ยโชว์แบ่ง lucky block หน่อย โอ้โชว์แบ่ง lucky block หน่อย
กูเล่นกับพี่โบสองลูกนะเนี่ยเพชรไอ้เพชร
ฮู
แน่ชื่อตอนมึง
ไอโชว์แม่งเอา lucky block ไปคนเดียวเลยสัตว์
เอาลูกมันมาหนึ่งลูก ไอ้เพชรเอาลูกมันมาหนึ่งลูก
แม่งเล่นกันมันเลยกูไม่ได้เล่นไอ้กายบอกนะเดอะเลสทีวี ได้มึงจำไว้ไอ้พวกชั่ว แม่งไม่ให้กู lucky block สักอันสัตว์
ไม่มีตอบไม่มีที่ตอบเอามึงช่วยหน่อย
มาแล้วมึงอยู่ไหน
หัวกับสองอยู่ข้างใน ข้างล่างเห็นไหม
เฮ้ยไม่มีกูก็ไม่มีบล็อกเหมือนกันเดี๋ยวกลับไปเอามาให้บูมระวังมีคนมา
โอ้
มีคนมา
กูรู้แล้วกูมีลัคกี้โบกูรู้ไอ้น้องแล้วมึงก็รีบๆช่วยกูหน่อยสิ
ไอ้เชี่ย กูตายไอ้สัตว์ เฮ้ยโชว์มีคนไปหาแล้ว เอามันจะมาแล้วเนี่ย มึงเห็นมันบ้างไหมเนี่ย ดูชุดเกราะ
ที่บล็อกขอให้โอ้โห ขอให้เล่นเกมแพ้ทุกเกม
อ้าวไอ้สัตว์ แพ้ทุกเกมพี่อะไรกูไม่มีของเดี๋ยวกูจะไปช่วยมึงอยู่
อยาก
บูมไปช่วยแล้วไปช่วยแล้ว เฮ้ยสัตว์มีคนดักอยู่อ่ะ
ขอพิมพ์
บูมมีคนโทษที เดี๋ยวกูมา
มึงก็
อ้าวขอโทษนะครับเมื่อกี้เกมค้างฮะ โอเคหายค้างแล้ว โอ้ยมือผมชา มือผมเป็นเหน็บมือผมตะคริวแดกมือผมขยับไม่ได้แล้วมือผม ผมต้องใช้มือเดียวในการเล่นเกม
สมมติเอาลัคกี้โบไหม นี่ไง
อ้าวไอ้สัตว์เอ้ยก็เกาะอยู่แล้วไม่ใช่เหรอวะ
มากับลัคกี้โบ
โอ้มือผมเหน็บอ้อ มือกูเป็นเหน็บว่ะ สัตว์แต่ โอ้ยเหน็บแหนกรอบนี้ไม่เคยเป็นเหน็บหนักขนาดนี้มาก่อน ไอ้เหี้ย ขอ lucky block หน่อยดิใครมีอ่ะ
มึงช่วยมัน
กูก็บอกว่ากูตายไอ้เหี้ย
เฮ้ยชอบ
โอเคยาบูมกำลังไปช่วยบูม
โอ้โห
ตายมีทีมฟ้าไปหามึงอ่ะโอ้ไอสัตว์เลสคุมเลย
ใช่ตอนนี้ เอ๊ะใช่มันคุมเลย
ไอ้เหี้ยหล่น ทองเก็บทอง
ต่อมาเป็นทางหน่อยนะ
lucky block สุ่ม lucky block ก่อน รองเท้า โอ้ยระเบิดโอ้ยโอ้ย ไอ้เหี้ยให้อะไรไม่ให้ให้ TNT น้องใจดีมากเลย มาแล้วเราทุกคน
โอ้โหพวกมึง มากูต่อว่าเป็นทางให้พวกมึงนั่นแหละ
อ้าวโหใช้ lucky block ต่อ
เดี๋ยวจะปิดจริงๆเดี๋ยวจะปิด เสียงแม่งดังเลยข้างนอกนู่น
เออ
ตัวอีกตัวเปล่า เฮ้ยเร็วๆรีบขึ้นมากันดิ เขาต่อทางให้แล้ว เขาทางแบบ hardcore จริงๆ X
เก็บของเก็บของ คือตอนนี้รวย lucky block มากนะเอา lucky block ต่อเป็นทาง พวกมือ